สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว แอนนาเปิดแชทแฟนคลับ นุ๊ก-ปายสำนึกผิด หลังเจอหมายศาลโผล่ที่บ้าน ย้อนกลับไปเมื่อช่วงมีนาคมเกิดประเด็นดราม่าแอนนาวันนิพาอดีตแฟนสาวของนุกธนพล ออกมาแฉจัดเต็มจัดหนักที่เริ่มต้นจากสาวแอนนาโดนแฟนคลับบางส่วนถล่มยับจนถึงขั้นขู่ฆ่า และลามปามถึงครอบครัว ซึ่งก่อนหน้านี้แอนนาเธอก็ยังไม่ได้ตัดสินใจฟ้องใครเพราะสงสารแฟนคลับเห็นใจ แต่เรื่องราวบานปลายไปกันใหญ่ หลายคอมเมนต์เริ่มหนักขึ้นจนเธอทนไม่ไหว แคปหลักฐานทั้งหมดส่งฟ้องเงียบๆคืบหน้าล่าสุดสาวแอนนาได้เปิดเผยแชทข้อความจากหนุ่มกลุ่มแฟนคลับนุ๊ก-ปายและเหล่าชาวเน็ตทักเข้ามาขอโทษรัวๆซึ่งแอนนาก็ตอบกลับสวยๆว่าเจอกันวันที่2 สิงหานะคะสำหรับใครที่ได้รับอย่าสนุกสนานเกินไปนึกถึงเงินในบัญชีด้วย และขอโทษ นะ ขำเท่ากับเงินสดเท่านั้นนะคะ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ